เราก็พามาชม หอยเชอรี่กำลังออกไข่นะครับเนี่ยไข่ออกมาที่แรกมันจะสี ค่อนข้างจะออกเป็นสีขาว แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสีชมพูเมื่อมันโดนอากาศ โดนออกซิเจนมันก็จะเป็นสีขาว กำลังเริ่มไข่เลยนะครับเนี่ยข้างบนก็มีไข่ เป็นไข่อยู่เมื่อคืน นี่ก็เริ่มไข่อีกแล้วนะครับเนี่ย
อันนั้นก็ไข่เชอรี่เต็มนะ
ไข่เชอรี่ แล้วค่อยๆไข่นะครับพอไข่เสร็จแล้วก็จะถอยหลังไปถอยหลังไปเรื่อยๆถอยหลังเรื่อยๆนะครับ แล้วไข่เขาก็จะยาวอันนี้แม่พันธุ์ไข่จะใหญ่ยาว จะยาวแบบนี้เลย นี่มีตัวอย่างนี่ มีตัวอย่างกำลังไข่ ดูนะครับ อันนู้นก็กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ ในน้ำนู่น
เขาจะลอยน้ำลอยตัว
เวลาผสมพันธุ์เขาจะลอยตัวอยู่ในน้ำเหนือน้ำ
ดูหอยเชอรี่เขาจะลอยน้ำได้
ล อยน้ำอยู่
เพียบ
เวลาจับหอยนะครับให้มาดูให้มาจับกลางคืนนะเพราะหอยเนี่ยจะลอยตัวเหนือน้ำ เป็นหอยที่แปลกมากพอโดนตัวปุ๊บจะทิ้งตัวลงดิ่งเลยแนวดิ่งลงน้ำไปเลย นี่อันนี้กำลังผสมพันธุ์จับกันอยู่ จับคู่กันอยู่นะครับเนี่ย
ลอยเต็มหมด
เห็นจะนี่ อันนี้เราจะ
แล้วนู้นเขากำลังจะไข่ออกมาแล้ว
นี่ก็มา ไข่ออกมาที่แรกจะเป็นสีขาวเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเมื่อโดนอากาศกับความชื้น ต่างๆมันก็จะกลายเป็นสีชมพู
ดูเพียบเลยเนี่ยเกาะเพียบเลย
ค่อยไล่ดูนะครับเนี่ย ดูครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนาแน่นมากเลยนี่นะฮะจะเป็นหอยเชอรี่สีเหลืองนะครับเนี่ยดูตรงนี้นะ นี่ สีเหลือง เหลืองทอง โอ้โหกำลังหากินกันอย่างเมามัน
อาหารเราก็จะให้พวกเศษอาหารผักตบ หลากหลาย
แล้วก็ พวกลำจะเป็นอาหารเสริมนิดหน่อย นี่ฮะ เวลาเขาหาคู่เขาก็จะลอยตัวอย่างเงี้ยเพื่อจะไปหากันครับเหมือนหอยจะมีกลิ่นอ่ะปล่อยกลิ่นออกมาเพื่อจะลอยเข้าหากันอ่ะ ดู
กลางคืนเขาจะออกหากิน ลอยเต็มไปหมด
หอยก็ค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยนะครับเวลาออกไข่นี่ก็ประมาณสัก ไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาก็น่าจะออกเสร็จ พอค่อยๆ ผ่อนไข่ออกมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเรียงร้อยกันเป็นก้อนกลมๆยาวประมาณสัก2 นิ้วนะครับประมาณนี้เลย เนี่ย
แล้วแต่
แล้วแต่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก ว่าไข่เขาเยอะขนาดไหนเรามาดูใกล้ๆดูใกล้ๆลากเข้ามา ชัดๆชัดๆ วิธีไข่ของ
เป็นเม็ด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 
เป็นเม็ดสีขาวนะครับออกมาที่แรกจะเป็นเม็ดสีขาว สีขาวๆเลย แล้วก็จะไข่ไปเรื่อยๆไข่ไปเรื่อยๆจับคู่
เนี่ยคู่นู้นก็ยังเป็นคู่อยู่ คู่นู้นก็เป็นคู่เป็นคู่อยู่กันเป็นคู่คู่
เห็นไหม เมื่อกี้ไม่จับคู่ตอนนี้สงสัยจะได้กลิ่นกันแล้วเจอกันแล้ว ตัวผู้ลอยไปหาแล้วเห็นไหม เมื่อกี้ลอยไปหามีคู่แข่งมีคู่แข่งซ่อนอยู่กำลังจะไปใครถึงก่อนกัน โอ้โห
อันนู้นคู่หนึ่ง
วันนี้เรามาดูหอยผสมพันธุ์กันนะครับจับคู่ โอ้โห
นี่เราก็จะเลี้ยง เป็นกระชัง เพาะพันธุ์
เราก็จะใช้เป็นกระชังธรรมชาติเลยนะครับจำลองธรรมชาติมาไว้ในนี้เลยแต่น้ำนี่ก็น้ำธรรมชาติเลยนะน้ำ
เพราะที่นี่เราจะเป็น
สระบ่อใหญ่มากบ่อใหญ่ประมาณสัก
บ่อ
เนื้อที่น่าจะ20 ไร่บ่อนี้ โอเค ดู แต่เราก็จะใช้ ผักตบเป็นอาหารเพื่อให้เขาออกไข่ได้ด้วย ถ้าบ่อแบบนี้เราต้องใช้เป็นพวกผักตบ เพื่อให้เขาขึ้นมาสามารถออกไข่ได้ลอยตัวในน้ำ แต่ถามว่าเขาอยู่น้ำลึกได้ไหมหอยเชอรี่อยู่น้ำลึกนะครับและยิ่งอากาศเย็นเขายิ่งเดินจากน้ำลึกขึ้นมาบนฝั่งได้ง่ายขึ้น อันนี้เราได้ไปทำการจับมา
เดี๋ยวเราจะไปปล่อย
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนี่
อันนี้เราจับจากนอกบ่อมา เราก็จะไปปล่อยในกระชัง
ดูนะครับตัว
เพื่อที่จะให้เขาเพาะ
ค่อนข้างจะ
ลูกออกมา
ใหญ่
นี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ นี่ตัวค่อนข้างจะใหญ่
ตัวใหญ่ไป
มีหลายไซส์เลยทั้งสีทอง ทั้งสีดำทั้งสีลายมีหมดเลยนะครับ เปลือกค่อนข้างจะบาง
เราก็จะปล่อยในกระชังเพื่อที่จะให้เขาเพาะพันธุ์
แล้วก็จะ เพาะพันธุ์
ให้เขามาขึ้นมาไข่เพาะพันธุ์
แต่ลูกนี่ข้างๆนี่ลูกเยอะมากเลยนะครับเนี่ยมองเห็นนะฮะ เยอะจริงๆ เยอะมากๆเลย วิธีการเลี้ยงหอย
ไม่ยากนะ
ไม่ยากแล้วเราถ้าจะให้ดีนะครับก็ควร จับหอยตอนกลางคืนเพราะหอยเนี่ยจะลอยตัวขึ้นมาให้เราจับได้ง่ายกว่าตอนกลางวันกลางวันนี่เขาจะลงไปน้ำลึกเพราะเขาค่อนข้างจะตัวใหญ่
นูนไข่
ตัวใหญ่
ก็ชอบขึ้นมาบนยอดผักตบหรือไม่ก็อะไรที่ลอยน้ำ โฟมเขาก็ขึ้นมาไข่
ขึ้นทุกที่ครับที่เป็นฝั่งขึ้นได้หมดเลย
โบมกิ่งไม้ก้านไม้
ยิ่งสูงยิ่งดีเพราะว่าพวกนี้ไข่ของเขาเนี่ยจะโดนน้ำไม่ได้นะครับห้ามโดนน้ำถ้าโดนน้ำแล้วมันจะ
ไข่เต็มเลย
ไม่ฟักนะครับเห็นไหมเขาจะขึ้นมาสูงขึ้นมาเลยเนี่ยอยู่สูงเท่าไหร่ยิ่งดี
ขอบกระชังก็จะมี ตรงนู้นก็จะ ขอบกระชังเกาะเพียบ
เกาะอยู่นี่นะขอบกระชังนี่ วันนี้จะได้ เพิ่งจะออกมา2 วัน สีก็จะชมพู จางๆหน่อยละ แป๊บเดียว เขาก็เริ่มดันไข่ออกมาเรื่อยๆแล้วครับนะ เห็นไหมครับ จะดันไข่ออกมาเรื่อยๆ ท่าทางจะเยอะทีเดียวเลยล่ะ
ค่อยๆไข่ออก ใช้เวลานานพอสมควรนะ
ดูกันชัดๆหอยเชอรี่ไข่อย่างนี้นะครับ ไข่แบบ ค่อยๆตามสบายผ่อนคลายค่อยๆไข่ออกมา เขาจะไข่เหนือน้ำนะครับไม่ไข่ในน้ำเหมือนหอยขมนะครับ จะขึ้นมาไข่ข้างบนด้านบน
เยอะมากวันนู้นจะเริ่มจับคู่กันแล้ว
อันนั้นเริ่มเขาเจอกันแล้วนะครับเริ่มจับคู่กันแล้ว เริ่มจับคู่
เริ่มจับคู่
ส่วนตรงนี้ก็ ยังจับกันอยู่นะครับไม่เลิก
นี่เป็น ก็จะขึ้นมาหากิน ลอยน้ำ สวย ธรรมชาติไข่เต็มไปหมด อยู่ตรงก้านผักตบ ชอบ ขึ้นมาตรงด้านบนเพื่อที่จะไข่
เราก็ต้องหา ผักตบมาปลูก ให้ ไม่อย่าเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้แน่นเกินไปก็เอาแค่พอ ปะปลายพอให้เขาออกไข่ได้เท่านั้นนะครับไม่เอาเยอะ เพราะพวกนี้จะเป็น ส่วนประกอบเฉยๆเพื่อให้เขามาเกาะนะครับ ก็ในนี้ก็น่าจะมีหลาย หลายร้อยตัวทีเดียวแต่ลูกนี่น่าจะเยอะ